เชิญค่ะเชิญเต๋อค่ะ ผู้กำกับของเรานะคะคนต่อไปนะคะนักแสดงนำทั้งสี่ท่านเริ่มที่คนแรกนะคะน้องเอิงเอยประภามณฑลเอี่ยมจันทร์ค่ะ อันนี้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงจากสิงคโปร์มาแล้วนะคะ การันตีความสามารถเลยนะคะ ท่านต่อไปค่ะปิงปองกรี๊ดดังๆนะคะคุณเพชรเผ่าเพชรเจริญสุขค่ะ เราคนกันเองช่วยเหลือกันเองเนาะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณอะตอมชนะกันนะคะเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ และท่านสุดท้ายอันนี้ เอฟ ซี น่าจะเยอะมากๆเลยนะคะเรียนเชิญน้องพิมมาค่ะพิมมาดาใจศักดิ์เสริญนะคะ เรียนเชิญค่ะ พนักงานใหม่ของเราไปเชิญนั่งตรงกลางเลยนะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้การพูดคุยของเรานะคะถ้าใช่ดิฉันซึ่ง Energy ก็คือเป็นแบบนักข่าวสายบันเทิงมาก Energy จะเฮฮามากมันดูจะหลุดมูดจากหนังของเต๋อเนาะ
ก็ได้อยู่นะ
ได้เหรอเต๋อ <laughs> อย่าเลยเดี๋ยวพี่พาออกทะเลวันนี้เราเลยจะพานะคะเรียกว่าเป็น เอช อาร์ กิตติมศักดิ์ อันนี้เขาจะมาคุยแบบเจาะลึกระดับจุลภาคเลยที่เต๋อบอกหนังเรื่องนี้มันต้องเป็นแบบระดับลึกใช่ไหมเขาจะแบบเจาะลึกมากๆเลยนะคะบริษัทของเขาเนี่ยมาตรฐานมากนะคะ The Standard สุดๆในการเขาจะถามคำถามแบบเจาะลึกกับนักแสดงทุกคนนะคะเตรียมตัวกันไว้ให้ดีนะคะเพิ่งกลับมาเลยนะคะจากงาน World Economic Forum นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเคนนครินทร์นะคะเรียนเชิญค่ะ สวัสดีคุณเคนนะคะเอาล่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดโต๊ะกันเลยนะคะสัมภาษณ์งานกันตรงนี้เลยแต่พี่จะบอกกติกาอย่างหนึ่งอันนี้พี่เดียวเป็นคนคิดนะคะยังไงก็ตามไปด่าพี่เดียวเอานะคะ คุณเคนเนี่ยจะถามคำถามทุกคนคนละหนึ่งคำถาม เมื่อคำทุกคนตอบเสร็จแล้วเนี่ยพี่เนี่ยจะเป็นคนประเมินว่าคำตอบที่นักแสดงแต่ละคนรวมถึงเต๋อให้เนี่ยผ่านการพิจารณาจากพี่หรือไม่นะคะซึ่งพี่ก็งงมากว่าพี่เดียวอะไรเป็นเกณฑ์นะคะให้พี่เป็นคนตัดสินคำถามนี้นะคะโดยพี่จะมีป้ายชูนะคะนี่ว่า ไม่ผ่านพิจารณาก็คืออันนี้อ่าอย่างนี้นะหรือว่าติ้งนองผ่านการพิจารณานะคะ
อันนี้เหมือนเห็นชอบกับไม่เห็นชอบเลยเนาะ
อ่าใกล้เคียงค่ะ เอาล่ะคุณเคนพร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะยกหน้าที่นี้ไม่ใช่ดีเบตเนาะ
ครับไม่ใช่ครับวันนี้ไม่คุยเรื่องการเมือง
เป็นการสัมภาษณ์นะคะพนักงานใหม่
ครับ
ว่าคุณพีมีคำถามอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ
ได้ครับก่อนอื่นขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งเป็น เอช อาร์ ของหนังเรื่องนี้นะครับซึ่งต้องบอกกันว่าคำถามที่เตรียมมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มาจากผมคนเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีตัวแทนมาด้วย
โอเค
แล้วก็ไม่ได้เตรียมกับทีมมาก่อนเลยทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดง
ใช่ทุกคนยังไม่รู้นะคะว่าตัวเองจะต้องเจอคำถามอะไรบ้าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่เติ้ลเขาจะเป็นคนเห็นชอบหรือไม่ชอบอีกทีหนึ่งผมไม่เกี่ยวแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถามพี่เต๋อก่อน
ได้ครับ
คือผมคิดว่าได้ยินว่าหนังเรื่องนี้ได้รับคอนเซ็ปต์ว่าเป็นเหมือนกับภาพยนตร์ชวนคิดชีวิตคนเมือง
ครับ
เลยอยากถามพี่เต๋อว่าชีวิตคนเมืองเนี่ยมันมีแง่มุมอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ผมว่าถ้าเกิดถ้าเกิดตั้งจากชีวิตคนเมืองอ่ะจริงๆมันเป็นเมืองอ่ะเนอะมันเลยมีทุกอย่างที่มารวมกันทั้งหมดอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นพอเราเล่า พอเราจะจะเล่าเรื่องของสังคมต่างๆหรือเศรษฐกิจการเมืองสังคมอะไรพวกนี้พอเราเล่าผ่านเมืองอ่ะเราว่ามันมีทุกอย่าง อย่างหนังเรื่องนี้สมมุติว่าที่ผมบอกเสมอๆว่าหนังเป็นเรื่องของคำถามที่ว่าด้วยเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งสังคมหรือชีวิตอย่างเงี้ยเราสามารถเล่าผ่าน บริษัทหนึ่ง ได้เราเกือบครบทุกอย่างหรือว่าเล่าผ่าน คอนโด ท้องถนนต่างๆที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันสามารถมัน reflect สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราได้ได้ได้อย่างดีครับ
อืมก็เลยชอบที่ชีวิตคนเมือง reflect อะไรหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
ผ่านไหมครับ
แม้ว่าพี่จะมาจากบางละมุงนะคะ แต่คำตอบของเต๋อทำให้พี่อยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมาสำรวจชีวิตคนเมืองกัน
ได้
ผ่านค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเนื่องจากเป็นผู้กำกับขออีกคำถามหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
คำถามถัดมาครับเขาบอกว่าทั้งโทนแล้วก็วิธีการเล่าจากตัวอย่างหนังเนี่ยผู้ชมบางคนอาจจะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเทศกาลแล้วยิ่งถ้าเห็นโปสเตอร์เนี่ยจะมีเขาเรียกใบมะกอกใช่ไหม
อืม
ไปประกอบค่ะ
ใบมะกอกอยู่เต็มไปหมดเลยอุ๊ยมันต้องดูยากแน่นอนต้องปีนบันไดดูหรือเปล่าในฐานะที่พี่เต๋อเป็นผู้กำกับเองจริงๆเนี่ยหนังเรื่องนี้ดูยากไหมครับสำหรับคนดู
คือผมคิดว่า มันมันจริงจังดีกว่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้จริงจังกับเรื่องบางเรื่องอ่ะมันทำให้เราแบบ เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างกันนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือพอเรามีรอบวงสนทนาของพี่เอ๋นิ้วกลมที่เมื่อจัดไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สำหรับผม มันเป็นรอบที่ดีมากๆเลยหมายถึงว่าเวลาคนดูหนังเรื่องนี้เขาดูแล้วเขามันเหมือนกระจกสะท้อนตัวเขาเองด้วยว่าเวลาเขาเห็นสิ่งที่อยู่ขึ้นที่ที่อยู่ในจอหนังอะเขา เขาคิดยังไงกับมันคำถามที่ตัวละครมีอ่ะ มันเป็นคำถามที่เขาเคยมีหรือเปล่าแล้วเขาเคยตอบว่ายังไงแล้วตัวละครตอบว่ายังไง แล้วหลังจากนั้นนะมันคือการออกมาแล้วสนทนากันเพื่อแลกเปลี่ยนเพราะว่าผมรู้สึกว่าคำถามที่มันอยู่ในหนังนะมันมันไม่ได้ตอบได้ง่ายๆครับแล้วผมรู้สึกว่า มันคงดีนะถ้าเกิดเราออกมาแล้วแลกเปลี่ยนกันในสิ่งที่ตัวเองคิด ผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะดูยากหรือดูง่าย แต่ผมคิดว่ามันเป็นหนังที่จริงจังและ ควรจะดูในยุคนี้มากกว่า เพราะผมเพราะผมคิดว่ามันเป็นคำถามของยุคสมัยนี้มากๆ แล้วมันมันเกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับครับ
ถ้าถ้าไม่ใช่คนจริงจังดูได้ไหมครับ
โอ้ยถ้าถ้าไม่จริงจังเลยเวลาดูจะจริงจังเลยเพราะจะรู้ว่าปัญหามันอยู่ใกล้ตัวที่คุณคิดอะไรแบบนี้ครับ
ฉะนั้นไม่ได้ดูยากแต่ว่ามีความจริงจังและเหมือนกับชีวิตเรา
ใช่ เหมือนกับชีวิตเรา
จริงๆด้วย
หรือว่าถ้าเกิดคุณเคยมีคำถามที่คุณแบบตอบไม่ได้ในชีวิตจริงการมาดูหนังเรื่องนี้บางทีอาจจะให้คำตอบบางอย่างกับคุณก็ได้ครับ
เห็นชอบไหมครับ
ต้องการคำตอบบางอย่างในชีวิตตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเห็นชอบค่ะ
เอ๊ะจะมีคำตอบไหนมันไม่เห็นชอบได้ด้วยเหรอครับ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เออเป็นกิมมิคที่น่าสนใจมาก
เอาละคำถามของผู้กำกับหมดไปแล้วสองข้อ
ครับผม
ทีนี้เหลือเรานักแสดงบ้างเมื่อกี้นั่งกันเกรงเลยคุณเคนทำยังไงดี
คำถามจะไม่จริงจังแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าคำถามยากๆให้พี่เต๋อหมด
จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปที่สุภาพสตรีก่อน
ค่ะ
อ่าท่านที่ผมจะถามต่อคือคุณเอิงเอ๋ยนะครับ ถามว่าผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ให้คำตอบ แต่ว่าตั้งใจจะโยนคำถามใส่ผู้ชม สำหรับนักแสดงนำอย่างคุณเอิงเอยหลังจากที่ได้ดูจบว่าได้ดูแล้วใช่ไหมครับหนังคำถามแรกที่เด้งเข้ามาในหัวคุณคือคำถามอะไรครับเสียงในหัวเสียงในหัวคืออะไรและจนถึงตอนนี้ได้ค้นพบคำตอบของคำถามนั้นหรือยังโอ้คำถามยากมาก
สองข้อนะคะน้องเอ๋ยต้องการทวนคำถามไหมคะแบบประกวดมิสยู
เอ่อถ้าแบบว่าคำถามแรกที่ขึ้นมาหลังจากดูเสร็จก็คือ ทำอะไรไปวะ
ถามตัวเองเหรอ
ถามตัวเองทำอะไรไป
อันนี้คือคือเราเราหรือเพื่อน
เรา
อ๋อเราคนเดียวเพราะอะไรครับ
ไม่เออก็ในฐานะนักแสดงเนาะหมายถึงว่าเราดูเวลาเราดูงานตัวเองเราก็จะ เราต้องเห็นตัวเองก่อนอยู่แล้วแหละแต่จริงๆเราเรื่องพวกคำถามอะไรอย่างเงี้ยเรา เรามีตั้งแต่ตอนที่เราทำแล้วค่ะหมายถึงว่าในกระบวนการทำมันมีคำถาม แล้วก็มีทั้งคำตอบแล้วก็ไม่มีคำตอบมีแต่การทำ เพราะฉะนั้นมันก็คือตั้งแต่ทำตั้งแต่เริ่มทำจนถึงดูเสร็จมันก็จะมีแต่คำถามเต็มไปหมดอะไรเงี้ยก็เป็น question mark
สมมติว่าถามอันแรกถามก่อนว่ากูทำอะไรไปวะนี่คือดูถามตัวเอง
ถามตัวเอง
แล้วตอนแรกๆที่อ่านบทมีถามว่าพี่เต๋อทำหนังอะไรวะมีไหมฮะ
ก็มี
แล้วถ้าเต๋อตอบน้องได้ไหมคะ
นั่นคือก่อนเวิร์กช็อปไง
โอเค
หลังเวิร์กช็อปก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างงี้เออ
โอเค โอเคโอเค
แล้วมีคำตอบบ้างไหมมีคำตอบกับตัวเองไหมสักข้อหนึ่งที่มีบอกว่ามีคำถามมากมาย
ก็มีค่ะมี เอาอยากรู้ด้วย
ตอบค่ะต้อง อันนี้นะว่าเมื่อกี้เป็นคำอะไรคะเอาอยากรู้ด้วย
คือเหมือนโยนบอลมาให้ผมแล้วผมต้องตีกลับใช่ไหม
นั่นคือถามกลับหรือด่าคะ
มีคำตอบอะไรที่ได้กลับไปเกี่ยวกับอะไรก็ได้ครับจากหนังเรื่องนี้
เออเอิงได้คำตอบว่าหลายๆครั้ง อะไรที่เรารู้สึกมันมันก็ถูกต้องแล้วหมายถึงว่าในบางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก เราก็รู้สึกว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันมันจริงพอที่เราจะ ที่เราจะ action อะไรสักอย่างกับมัน แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้ไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันได้รับการคลี่คลาย ในภายหลังด้วย
ขอเสียงปรบมือได้ไหมครับโอ้โห ลึกซึ้งมาก
ค่ะ
แปลว่าอะไรขออีกทีได้ไหมฮะ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นชอบไหมครับ
คือคำตอบใช่ไหมคะ
แต่ชอบชอบชอบ
เป็นคำตอบที่ฟังแล้วอะอยากเข้าไปหาคำตอบในหนังอีกทีนึงเพราะฉะนั้นนะเอ่ยคะผ่านค่ะลูก
สุดยอดขอเสียงปรบมือด้วยนะครับอาท่านถัดไปคนที่นั่งอยู่ข้างๆผมเอง ตอนแรกผมเจอเขาครั้งแรกผมถามว่าอันนี้ทรงผมจริงใช่ไหม
นึกว่าเขาใส่วิกเหรอคะ
ผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าเราจำภาพเขาจากซีรีส์หรือว่าเรื่องก่อนๆไง
ค่ะ
แต่รู้ว่าทรงผมที่โกนนะไม่ใช่ทรงจริงหรอกเรารู้แหละจากซีรีส์เรื่องก่อนก็เลยถามอันนี้ก่อนแต่ผมจะไม่ได้ถามคุณเรื่องนี้
ครับ
คำถามจะยากกว่านั้นครับ มีใครได้เดินนิทรรศการ HUMAN RESOURCE Center หรือยังครับ
ไหนมีใครได้เดินบ้างนะคะชั้นแปดเมื่อสักครู่ที่ถามไป
ถ้ายังไม่ได้เดินเดี๋ยวแนะนำให้ไปเดินนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคุณจะเจอใบสมัครงานและใบลาออกของใครหลายคน หนึ่งในนั้นคือของคุณเพชร
ครับ
คุณเพชรเนี่ยได้กรอกใบสมัครงานและใบลาออกซึ่งในใบสมัครงานเขากรอกมาแบบนี้ครับเขาบอกว่าข้าพเจ้าขอสมัครเป็นผู้อาศัยในชนบทแห่งหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์ แถมเหตุผลที่ควรจะรับคุณเข้าทำงานนี้ก็คือ
ขึ้นจอขึ้นจอ
รักความสงบ
ครับ
อันนี้คือยังไงฮะต้องอธิบายนิดหนึ่งฮะ
อ๋อ
เพชรข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังนี่เขียนไว้นะคะเพชร
โอ้มีหลักฐานคาตาเลยครับลายเซ็นคาตาเลยครับ
อันนี้เขียนเขียนด้วยตัวเองจริงๆใช่ไหมฮะตอบจริงโอเคครับ
ก็ ใช่ใช่ ตอบจริงครับก็ เออผมแค่รู้สึกว่า ผมเป็นคนที่ชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอ่อสงบอะไรเงี้ยครับโอเคในในตัวเมืองมันก็คงมีความวุ่นวายเป็นธรรมดาอยู่แล้วแล้วทีนี้ผมก็คงจะนึกไปถึงแบบหมายถึงสภาพอากาศด้วยแล้วแบบเออประเทศไทยของเราประเทศของเราบางทีก็มีแบบภาวะมลพิษเยอะ พี เอ็ม อะไรต่างๆผมก็เลยแค่นึกถึงสถานที่ที่ผมอยากจะไปอยู่ ที่อยู่แล้วรู้สึก สงบเป็นตัวเองสบายใจมีความสุขผมก็เลยคงนึกถึงแบบว่าชนบทเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือคือปกติชอบชีวิตสงบสงบแบบนั้นอยู่แล้ว
ใช่ประมาณนั้นครับอยากอยากมีชีวิตประมาณนั้นครับ
อันนี้คิดก่อนดูหนังทำหนังเรื่องนี้หรือว่าอะไร
คิดก่อนเล่นหรือว่าพอได้เล่นแล้วก็เออไปอยู่
ตอนแรกคิดแต่ยังไม่จริงจังแต่พอเล่นเรื่องนี้เริ่มคิดจริงขึ้นเรื่อยๆ ครับ
ได้ถามคนข้างๆแล้วใช่ไหมคะเขาจะไปได้ไหม
อยู่คนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร
แล้ว แต่ว่า
ไปด้วย
แต่ว่าชอบชอบอย่างนั้นจริงๆคือปกติก็เดินทางชอบไป
ครับ ถ้าถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะแบบชอบไปอยู่ในที่ที่สงบอยู่กับธรรมชาติผมชอบอยู่กับธรรมชาติแล้วกันผมรู้สึกผมอยู่กับธรรมชาติแล้วผมผ่อนคลายรู้สึกได้ได้เติมพลังชีวิตให้ตัวเองอะไรเงี้ย
ครับครับขอบคุณ
ครับ อาจจะเป็นแบบสไตล์ส่วนตัว
รักความสงบผ่านไหมครับ
ครับ
ผ่านสิคะเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ของเขานะคะดิฉันไปเสียคะแนนอะไรเขาไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณครับเติ้ล
เข้าข้างกันหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ถ้า
ลูกศิษย์เก่าเนี่ย
จริงๆควรจะไม่ให้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
อุ้ย
เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ทำได้ไง ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับคุณเพชรนะครับ
พิจารณาค่ะ ค่ะ
ถัดมาครับน้องพิมมาครับ
ค่ะ
คำถามบอกว่าในฐานะตัวแทนของเด็ก Gen Z เพิ่งจบใหม่ และกำลังจะเข้าสู่วัยทำงานครับ ทำไมเด็ก Gen Z ถึงต้องมาดูหนังเรื่องนี้ครับ
โอ้ยไหนบอกว่าง่ายไงคะ <laughs> ค่ะก็จริงๆ พี่มาเป็นตัวแทนเด็ก Gen Z หรือว่า First Jobber ในเรื่องนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เรื่องนี้มันน่าจะ relate กับกับคนที่กำลังเป็น First Jobber หรือว่าเป็นเด็กจบใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่วัยทำงาน หรือก้าวเข้าสู่โลกแห่งการทำงานในชีวิตจริง ๆ แล้วอะไรเงี้ย แล้วมันจะเห็นการเดินทางของของตัวละครว่าแบบ การที่เขาเป็นเด็กจบใหม่เนี่ย ภาพฝันที่เขาเคยฝันไว้ว่าแบบการทำงานของเขาจะเป็นหนึ่งสองสามสี่สุดท้าย มันจะเป็นยังไงมันจะเขาจะต้องผ่านแล้วก็พบเจอกับอะไรบ้างที่ทำให้เขาได้เข้าใจจริง ๆ ว่าสุดท้ายแล้ว โลกแห่งความจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิดก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะทำให้ first jobber หรือว่า เอ่อเด็ก Gen Z ที่กำลังจะเริ่มทำงาน หรือว่าเริ่มเข้าสู่วัยทำงานจริง ๆ ในปัจจุบันเนี่ย น่าจะ ดูแล้วน่าจะได้แบบข้อคิดแล้วก็ได้ตั้งคำถามไปพร้อมๆ กับตัวละครจีดาเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วชีวิตจีดาหรือว่าชีวิตของคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยมันมันต้องพบเจอกับโลกแบบไหนกันแน่แล้ว และเราจะดีลกับสิ่งนี้ยังไงบ้าง
คือได้เตรียมตัว
ใช่
ใช่ไหมฮะก่อนที่จะเข้าไปสู่โลกการทำงานจริงๆ
ใช่ค่ะ
หรือถ้าใครที่ทำงานมาสักพักก็ก็ก็ดูได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมจะได้ตรวจสอบการทำงานของตัวเองจริงๆกับหนังเรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหผ่านไหมครับ
ไม่ผ่านค่ะ เห็นหนูแล้วทำให้พี่รู้สึกแก่แล้วก็รู้สึกไม่สวยเลยนะคะพิมมา
หรือหรือพี่เติ้ลมีคำแนะนำถึงเด็ก Gen X บ้างไหมครับ
เดี๋ยวพี่บูมได้เลยนะคะดิฉันพูดถึงได้ผ่านค่ะ โอเค
สุดท้ายครับของคุณอะตอมนะครับ
ครับผม
อันนี้ต้องยากสุดๆไปเลยครับ
เออทำไมผมมาอยู่ท้ายได้ล่ะผมกดดันมากเลยครับพี่เออ
คำถามยากจริงฮะเขาบอกว่าคือหนังเรื่องนี้ inspire ผู้ชมหลายๆคนให้ให้ลุกไปทำอะไรหลายๆอย่าง
ครับ
เช่นเช่นเมื่อกี้เนาะที่พี่เติ้ลพูดอย่างพี่เอนิ้วกลมเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาจัดกิจกรรม
ค่ะ
อ่า
ราวแชร์ หรือว่าคุณปืนเอกพจน์เนี่ยก็
ครับ
ดูจบก็มาทำนิทรรศการ
ค่ะที่ New Resource Center นะคะ
นะครับ ใช่แล้วก็ถ้าเป็นคุณอะตอมนะครับในฐานะศิลปินเนี่ย
ครับ ครับ
inspire อะไรจากหนังเรื่องนี้ไปทำอะไรบ้างฮะ
โอ้ โหมาหนักเลยนะ
นี่มันผูกผูกมัดหน่อยๆ
inspire หลังในฐานะในฐานะผู้ชมแล้วกันที่ได้ชมไปแล้วนะครับถ้าเป็นผมก็ คงจะไปทำทางที่ถนัดละครับคงอาจจะ inspire มาได้เป็นได้เป็นเพลงแหละแต่ก็เป็นเพลงที่ชวนตั้งคำถามแล้วก็กึ่งกึ่งนำไปสู่การปลดแอกบางอย่างนะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าตัวหนังเองเนี่ยมันก็ ชวนพวกเรากลับมาทบทวนความจำเจในชีวิตเรา ซึ่งเป็นความจำเจที่มันไม่ควรถูกปล่อยไว้แล้วกัน มันมันมันเป็นปัญหา มันเป็นคำถามที่ ถูกมองผ่านแล้วก็ไม่เคยถูกหยิบยกขึ้นมา มองมันด้วยกันอย่างจริงจัง แล้วก็ครั้งนี้มันได้ถูกทำแล้วผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ก็ก็คงเป็นอะไรที่ที่เราอยากจะชวนทุกคนมาได้ได้ชมกันพร้อมๆกันครับผม
โอ้โห มีชื่อเพลงยังครับ
โอ้โห เอาชีวิตด้วย
ถามเจาะอ่ะถามเจาะ
เค้นเข้าไปอีกค่ะเค้นเข้าไปอีกค่ะ
เออ
อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็ต้องเป็นอย่างอื่นแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆเอาเฮ้ยก็ดูเหมาะกับเรื่องนี้นะ
อ่า
เหมือนว่าตอนสัมภาษณ์พูดอีกอย่างหนึ่งแล้วพอมาทำจริงแล้วได้อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้คุณตอนคือคิดอยู่นะบอกมึงนะ
คิดคิดคิดอยู่พี่เขียนเอาจริงใช่ไหมฮะ ครับครับ
เขาไม่ตอบครับไม่ตอบ
อาจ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 จะเป็นอ่าประมาณว่าแอบฝันไว้ว่าได้ลาออกอะไรเงี้ยครับเออ
เฮ้ย ชื่อมันดูแบบอินดี้อินดี้นิดๆนะ
เออเออเอออินดี้อินดี้อินดี้คือไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงว่ายังไงดี เออ
แอบฝันไว้ว่าได้ลาออกจะได้ฟังเมื่อไหร่ครับ
เออ โอ้โหพี่อ่าเดี๋ยว
เจาะสามเจาะสาม
อาจจะเลยอ่ะอัลบั้มนี้ไปก่อนนะฮะอ่ะมาเขียนไม่ทันแล้วครับพี่ เออครับ
รอหนังให้หนังออกก่อนเนาะ
ไม่นะ
ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
แน่นอนค่ะอยากฟังเพลงของเขาผ่านค่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับพี่ไทโอ
ขอเสียงปรบมือให้คุณอะตอมด้วยนะครับผมหมดหน้าที่แล้ว สบายใจแล้ว
โอเค แต่ว่าพอน้องอะตอมพูดถึงเรื่อง inspire เรื่องของบทเพลงนะคะแน่นอนว่าเพลงของน้องอะตอมเลยต้องรอนะคะว่าจะเป็นเพลงอะไร
ครับผม
แต่ว่ามีเพลงหนึ่งซึ่งกำเนิดแล้วบนโลกใบนี้นะคะนั่นก็คือเพลงพนักงานใหม่บนโลกใบนี้ซึ่ง
อ่า
produce โดยพี่กบ Big Ass นะคะแล้วก็เขียนเนื้อด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ร้องโดยคุณป๊าโปเตโต้วันนี้ทั้งสองท่านมาร่วมงานไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะบนเวทีแห่งนี้เรามีนักร้องนะคะ อยู่แล้วนะคะหลายเวทีมากมายนะคะหลายวงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีบทเพลงนะคะพิเศษนะคะจากเหล่านักแสดงนะคะสำหรับพนักงานใหม่บนโลกใบนี้เดี๋ยวให้ทั้งห้าท่านปะ
มาแล้วต้องแวะมาเล่นทางนี้
เดี๋ยวนะ เคนเคนจะร้องให้เหรอ
มา
ผมผมเต้นอย่างเดียวผมเต้นอย่างเดียว
ห้าท่านเนี่ย
เออ
ให้นักแสดงสี่ท่านลงไปเตรียมตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเชิญน้องเคนกับเต๋อยืนขึ้นก่อนเดี๋ยวเราคุยกันต่ออีกนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวคุยกับเต๋อกับน้องเคนต่อนะ เป็นยังไงบ้างเต๋อโดนสัมภาษณ์จากคุณเคนเลยนี่พี่มั่นใจว่าเต๋อต้องดูคลิปเขาเป็นแบบร้อยๆคลิปแน่นอน
ผมเตรียมตัวอย่างมาก เขามาจาก World Economic Forum
ใช่เขาเพิ่งมาเลย
ผมดูสิบคลิปเลย เดี๋ยวกลัวตอบผิด
แล้วเป็นยังไงพอพอได้ตอบพอได้ฟังคำถามจากน้องเคน
จริงๆผมแค่คิดว่าเรื่องนี้ตอนก่อนหน้านี้มันจะมีได้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆหรือเมื่อกี้ผมเพิ่งอัดรายการใช่
จริง พอดีเมื่อกี้เพิ่งสัมภาษณ์กันจริงๆ
ใช่ผมผมรู้สึกว่ามันมันเป็นหนังที่ให้ผมมีโอกาสได้คุยกับอย่างเงี้ยคนอย่างเช่นหรือว่าสื่ออื่นๆที่เขาถามคำถามที่เนื่องมาจากหนังแล้วก็เป็นเรื่องประเด็นที่
ค่ะ
เออดีเหมือนกันถ้าเกิดมันจะได้รับการพูดถึงไปเรื่อยๆหรืออะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าสนุก
รายการนี้จะออกเมื่อไหร่ที่เคนสัมภาษณ์เต๋อ
น่าจะสักปีหน้า ใช่คุณเล่นได้
เดี๋ยวรอหนัง
อาทิตย์หน้านี่แหละเพื่อทำให้คนมาดูหนังกัน
อะไรนะแล้ว
ใช่ต้องรีบต้องรีบละ
เยอะๆครับ
อ๋องั้นต้องรอติดตามนะคะคนแบบชอบคิดทั้งสองคนมาเจอกัน
สนุกสนุกเมื่อกี้พูดคุยกันสนุกมากหมายถึงว่า
แต่เมื่อกี้สนุกครับ
ใช่ถ้าเกิดคิดว่าถ้าเกิดคนอื่นได้ฟังน่าจะแบบ
เนาะได้ได้คิดตามได้อะไรด้วยนะคะ
ได้ด้วย
คือคือผมว่าประเด็นของหนังมันร่วมสมัย
ค่ะ
แล้วก็ใกล้ตัวกับคนทำงานไม่ต้องทำงานออฟฟิศก็ได้
ค่ะ
จะทำงานประเภทไหนก็ได้ถ้าคุณเป็นคนทำงานอยู่ในระบบแรงงานหรือว่าจ่ายประกันสังคมเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงประกันสังคมไม่ใช่
ค่ะ รู้สึกมากๆเลยค่ะ
<laughs> จะรู้สึกได้ว่าหนังมันทำงานกับเราผมยังไม่ได้ดูนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าประเด็นมันร่วมสมัยเมื่อกี้ที่คุยกันก็ไม่ได้ถามคำถามแบบคนกำลังจะไปดูหนังพูดจริง
ค่ะ อืมเหมือนคนยังไม่ได้ดูหนัง
ใช่
แต่ดูดูจากกระแสที่มันเกิดขึ้น
ผมถามคำถามกับศิลปินคนหนึ่งผมทริปพี่เต๋อเป็นศิลปินเนาะว่าเขาตีความปรากฏการณ์ทางสังคมซึ่งเกิดขึ้นทั่วโลกด้วย
ค่ะ ค่ะ
เขาคิดกับมันยังไงแล้วเขาตั้งคำถามกับมันยังไงแล้วที่ผมชอบที่สุดก็คือหนังเรื่องนี้มันไม่ได้คำตอบซึ่งผมเนี่ยในรายการผมชอบให้คำตอบไงชอบให้ framework อะไรซึ่งผมว่าช่วงนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีใครรู้คำตอบที่แท้จริง
ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกสนุกมากเมื่อกี้ที่ได้คุยเพราะว่าพี่เต๋อไม่ได้ตอบอะไรผมเลยแต่ว่าพี่เต๋อตั้งคำถามกับผมไปเรื่อยๆ
อ่า
เช่น ทำไมอยู่เฉยๆกูก็เหนื่อยได้วะอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็รู้สึกเมื่อกี้ไม่ดอกพี่เต๋อผมรู้สึกเออกูก็เป็นเหมือนกันเว้ย ทำไมรู้สึกเราต้องวิ่งตามไปทุกเรื่องโอ้เดี๋ยว เอ ไอ ตัวใหม่แล้วจะไหวไหมเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวพี่ทรัมป์จะทำอะไรอีก เราก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่าดีมากที่พี่เต๋อเขาทำหนังให้มันมี เอ่อแพลตฟอร์มที่ทุกคนได้มาสนทนา
ค่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองน้องเคนในฐานะคนที่ยังไม่ได้ดูนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าน้องเคนเชียร์เนาะให้คนมาดูหนังเรื่องนี้
เห็นชอบครับ
เห็นชอบนะคะพิจารณานะคะเต๋อเลยค่ะฝากเลยค่ะหนังเรื่องนี้ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้แล้วนะคะ Human Resource นะคะพนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณา
ก็จริงๆอย่างที่บอกบ่อยๆครับว่าหนังเรื่องนี้สำหรับผมมันเป็นคำถามที่จริงๆเราร่วมสมัยมากแล้วก็เกี่ยวข้องกับคนทุกคนแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้า ได้เข้าไปดูแล้วอะ สิ่งที่ผมคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นคือบทสนทนาที่ออกมา หลังที่หลังจากคนที่ออกมาจากโลกเราพูดคุยกันเหมือนที่วีคสองวีคที่ผ่านมาที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าคนทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วสามารถมี approach ในการดูหนังเรื่องนี้ได้ทุกคนแหละเพราะมันเกี่ยวข้องกับคนทุกคนเพียงแต่ว่าอย่าอย่าเขินอายในการที่ออกมาแล้วจะแสดงความคิดเห็นของตัวเองที่มีต่อเรื่องแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีการพูดคุยกันมากขึ้นเราจะทำให้ปัญหาบางอย่างที่เรามันมันมีอยู่ในใจที่เราไม่รู้มันจะตอบไงสักทีมันอาจจะมีคำตอบก็ได้ครับ
โอเคขอเสียงปรบมือให้น้องเต๋อด้วยนะคะ ภาพยนตร์ลำดับที่เก้าแล้วนะคะจากผู้กำกับคนนี้นะคะและที่สำคัญขอเสียงปรบมือให้กับ เอช อาร์ กิตติมศักดิ์ของเรานะคะ
ครับ
น้องเคนนครินทร์นะคะ มาจาก World Economic Forum เลย จากนู่นแล้วก็มาที่นี่เลยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะเราไปชมโชว์พิเศษนะคะจากทีมนักแสดงนะคะน้องบังเอยนะคะคุณเพชรคุณอะตอมแล้วก็น้องพิมมานะคะในบทเพลงพนักงานใหม่บนโลกใบนี้นะคะรับชมไปพร้อมๆกัน